อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้มีไอเดียจะพาคุณผู้ชมทำขนมปังดอกไม้ไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่ ขนมปังเนื้อนุ่มหอมอร่อย สอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่หอมหวานละมุนลิ้น เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและยีสต์แห้งสำเร็จรูปเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ไก่ น้ำเย็น นมข้นหวาน และนมข้นจืด เคล้าจนส่วนผสมจับกันเป็นก้อน จากนั้นนำออกจากภาชนะ เติมเนยสดชนิดเค็ม นวดจนก้อนโดเนียน ตัดแบ่งก้อนโดขนาดประมาณ ห้ากรัม คลึงเป็นก้อนกลม เรียงลงในพิมพ์ที่ทาไขมันประมาณ ห้า ชิ้น เสร็จแล้วพักไว้จนขึ้นเป็น สอง เท่านำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ แปด นาที หรือจนกระทั่งสุก เสร็จแล้วนำออกจากเตามาพักไว้ให้เย็น ต่อไปเราจะทำไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่กันค่ะ ใส่ไข่ไก่ เฉพาะไข่แดง ลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นจืด นมข้นหวาน แป้งข้าวโพด และน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนส่วนผสมจนสุกข้น เติมเนยสดชนิดเค็มอ่อนตัว และกลิ่นวานิลา ยกลงพักไว้จนเย็น จากนั้นใส่ซอสสตรอเบอรี่ แล้วเคล้าให้เข้ากัน นำไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่มาบีบใส่ขนมปังที่พักไว้จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมปังดอกไม้ไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่ คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยแหละค่ะ